you yeah. สามสาามมิบสามสามสิบสมามบามสามสิามามสบานสามสบามามสิบามามสามสาสบามสามสิา ak ่สามดบสามสารสาิบสามสามสิบเาิบสามสอามสิอาบ สีแล้วครับสามตัวเก่าสีหนึ่งสามทีห่าอเด้ทักเด้ออาไปหาเอาให้ไ้บวกมึงหนีลำไรออกนี้ยท้มมาคว้วจับยังกู ้าพบว่าดเป็นอยากดีพีน so so <Four, S 2> ้องตามพินตามจังหวัดรือวัาตามอำเภอถ้าเพ่งเอาให้ดีถ้าลูกต่าเราหลานจะมาเป็นอะไรน้ารายตาพอสมควรนะถ้าเพ่งให้ดีดีโลกพึงให้ดีดีสี่สี่ัหนึ่งนึ่งสามบนบนน สี่หนึ่งสามที่มนแลอยู่ในสถานีมองเห็นว่าเป็นบอว่ามีความทรงหำเจ้ามาจากไหนอ่ามาเนวิ่งยังอ่าเห็นบอมีบอผู้ใดเห็น อาปอกาดิมาสวัสดเสีเอาใดมาเห็บเอวใดมีอาปูหันทาวาเชิญให้มาสวดเหมือนวัดเด้อะค่ะอาปูบอกแล้วว่างวดเนี่ยเลขเพื่อนเอเาพี่นอ้องสี่หนึ่งสามสี่สามสี่สามอาพี่น้องลูกเต่าเราห้านตามเพียนตามจังหวัดอัดอีเข่าขออกเข้าใจเนาะอาเบิ่งเอาให้ดีเด้อลูกเด้ออาเบิ่งให้ดี

สี่เล่าสามห้าสามอาดีนครับมี่ญาติดีพี่น้องดูเต่าเราลานกับทุกสิ่งเรเขอบใจนะขอบใจพ่อขอบใจพ่อมาเที่ยงทิมต่างจังหวัดก็ดีเด้อ หนึ่งสามบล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 อาทีนี้ยังสองสองหลังพออาคือภูเขายัางกับพอน้ำนลายไหลออาพอให้เปิดออกมาใส่ผูเขาได้ผู้แกงเป็นจริงเป็นอีกพออาทีนี้พอเอง อากระือจีเดืออกเดียใจเนอะอาะญาติพี่น้องอยู่ต่ามจีนต่างจังหวัดก็ได้มาหอดมาถึงนี้อาที่นี่มือนีพอก็ไเดมพุพ่งอกภูมิใจอาไปี่ปันใดก็มาหอดมาถึงอาดันดอนมาพอคว่ำอยากใจเนาะอาที่นี่พอก็เลยมีความเมตตาสงสารให้พวกเจ้าเดือกเด้ออ่งสาม อ้าดีพิว่าวิเป็นความเพิงลูกเต่าเล่าหลานอยู่ต่างทีดตางจังหวัดกว่าดีอ้าเดินทางไปใส่มาใส่กระพริปถึงยาบรมีของโออ่านำคุ้มพรองดูแลให้มีโชคมีชัยเด้อหัวทีหอดมีเชิงกานนำไปจอยเรียลูกเต่าเรลาหลานเพื่อได้กินได้ใจอ้าได้ไปจับจ่ายใส่สอยในรอบวัวอ่านำไปตรงเพื่นหอดบานหอดมีนิ่งใดที่มันบดดีก็จะนำ นดอกเกล็ด่างกายของเพลินขอให้บุญญาบบรมีอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถาน oi ที่ที่นี่ก็ดีอาน้ำไปปกปักรักษาุ้มครองดูแลเพลินเรืองหัวด oh. <ind> ีอดิถึงอาขอให้ลูกเต่าเราล้างเพลินได้กินได้ใส่ได้เปจับใจใส่ซอยในครอบครัวได้พอถ้าพรว่าจะเป็นความเพ่งบุญญาบบรมีของครกข่าวก็ดีอาน้ำไปซอยเพลิน อายุต่างถิ่นต่างจังหวัดตัวอวัดตา่างอำเภอบาดีให้ได้กินได้อยากทานเมื่อจูมองจูบอลอาโร่ไทยนี่กับพอบ่มียังกวาดด่าเยอะลูกเกออด้เออ่าคือนี่เนี่ยเด้อ ภานำไปเดินไปหาทางไปชมแสงจ้าที่ส่องเข้ามาในห้องนั้นมากันเดิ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 นโค้ง หนึ่งสามห้าามเอีพิมเอาเลฟซีพิมเอาเลสานรนสามสิามพิมชพิมให้หน่อย fc เซแงปันัซ3นับ4 1 3 5 3นะครับ กับห้าสามซีหนึ่งสามกับห้าสามเอฟซีพิมแบงปันกันด้นครับซีหนึ่งสามห้าสามนี่ดรุปลมไปเอฟซีส่อยเนไมาตัวนี้

เรียกผมไปเรียกยังเงินตอนยันมีน้องเสียเงินขอบคุณพี่นี่ในร้อง้พราะมันในไงดีเลาส่คอมเมนไหครับสียักี่ครบนตรับ 413กับ53นะครับดูซีนะครับพิมพ์แบ่งปันกันได้นะครับดูซีเน็ตไม่ค่อยดีนะครับ413กับ35นะครับ3553นะครับจับได้ครับดูครับก็ไลน์เล็แล้วก็ดูดูซีดูดูกันดูครับเต็มเต็มเต็กันเยอะครับเต็มบักนะครับคุณผู้ชมเนาะคือหาเบิ้งแบบไร้ไลนนะครับเบิ้งแบบไร้ไลน์นี่แหละเบิ้งแบบเน็ตไปไม่ได้เลยเนี่ยผมเนียดเหมือนกันนะครับรูดไปหมดแล้วครับเหลือแค่ช่องอีสานเดียวคนเดียว ผมสับนะรูปตอนจะประมาณนี้นะครับโอเคได้เลขแล้วละครยัดต่อยเอฟซีเทข้าพเจ้ขอบคุณครับพี่ไม่นะครับเอฟซีเทาจะได้ด้วยครับพี่คนน้ำบนเอฟซีใครรวยฟังๆเรือเแบ่งปันเลยเแข็งเหรอพ่อทั้งคนตะลีน่าจะเกลี้ยนนะครับในตอนนี้ อโอ้โหเอฟซีเดิมครับซีเดิมสามห้าสามโอเคนะ,คะนห,าาห้าสามหมดนานแล้วครับไม่เหลือแล้วเนาะห้ไม่เหลือแล้วครับอ่ะเปลี่ยงแพงแล้วเปลี่ยงแพงแล้วครับที่นี่เปลี่ยงแพงเอฟซีเด้อเจไดบา้างไหมห้าสามไรบางบล็อคอะไรพ่อบาทนะอะไรผมพ่อบาทอะไรสักใบเลยบ่บยไ่ได้เลขเลขเก่าเลยนะเนาะเลขเก่าเลยเนาะเลขเก่าที่ปล่อยก่อนเนาะจ้าเลขเก่าเนาะ อ่ะโอเคเอฟซีในบรรจการหนึ่งแสนทุกขางหน้าโอ้ยนะครับเป็นเนบนเป็นซีหนึ่งแนหน้าก็ดีนะครับอ่านี่ครับเอฟซีบรรยากาศก็ได้เลขกันไปนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังเนอเอฟซีเนอไอควายาดลงก่อนนะครับเอฟซีเนาะถ้าใครมีอยากซื้อก็ลองดูเอานะครับว่าจะถ้าชอบก็จัด โอ้โหมาต้องถืออย่าลมย่าลมย่าหมองมาด้วยเนาะมาตั้งแต่กลางวันบมดครับนี่ยมาโดนเลยหรอมาโดนเลยหรอมักโบเล็กตัวนี้ฮะมักโบเล็กมักอยู่มักอยู่งหรือเปล่ามันมันทุกคนเด้อครับลุงใครนี่ใครได้เล้วบอลนี่ผมได้สี่หนึ่งสามครับซื้อไปแล้วกินลอตลีไปสามห้าสามห้า ไปสงใบไป้สงใบโอ้โหเฮงๆรวยๆบางเรื่มอันมันจ้น้อยก็เอาตามน้อยดินก็เอาตเอาที่หลังเอาทีหลังเราอันหมดแล้วป่ะนี่แล้วบ้านเนี่อันไม่ดีน้ำฝนคนโอ้มาจากใสรเนี่ยครับนี่มาจากป้ากูค่ะป้งกูอมากลเหมืนกันเนาะจากะโจ้ลาใไกลัตรงมากั็ตรงมามาต้าไต้เช้าว่นนี่ มาแต่เช้าบนเลยว้มาตอนบ่ายตอนบ่ายนี่แหละเอาโอเคเฮงปังๆด้วยจ้ะสาธุสาธุจ้ะแขงปังๆงัปังๆรวยๆสาธุสาธุจ้ะถอนแตกตื่นอ่ะโอเคขออนุญาตไลฟ์สดแต่เพียงคันนี่เอฟซีเนาะ ล่ำลากันไปสำหรับอีสานนิวนะครับคุมสับย์ใไสายสดนะเน็ตรุดไปแล้วนะครับล่ำลากันไปขอบคุณครับรแบบนนลบืมติดตามเอสทิพันนะครับรายงานสดอยู่ที่สารภูเขานะครับบ้านบ้านผาเหาตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกดนะครับขออนุญาตล่ำลากันไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมไดเอาเลขตัวใดเลขตัวใดทีหนึ่งสามทีหนึ่งสี่